สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Steen นะครับ แล้วใครที่หลงเข้ามาดูช่องผมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสอนเทคนิคดีกว่า หลายช่องอาจจะแบบสอนเยอะไปแล้วก็ อาจจะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจผมก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้วันนี้เราจะมาสอนลากหัวเลยละกันนะครับ ว่าเออมันลากหัวยังไงแบบ step นักแข่งหรือว่า step แบบเทพหรือว่ากากไก่ยังไงก็ เราติดตามชมแล้วกันนะครับอันลากหัวเงี้ย อืม เราจะลากหัวยังไง ก็เราอย่างแรกนะครับ หน้าจอหน้าจอของเราต้องแบบ อ่าสัมผัสดีนิดนึงนะครับ หน้าจอสัมผัสดีไม่พอนะครับ เราต้องอ่า ฝึกบ่อยๆนะครับ ผมการลากหัวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือมีคนใกล้ๆผมด้วย ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ข้างๆนี่เอง นู่นๆวิ่งเนี่ยครับ เวลาเขาวิ่งใช่ไหมเขาวิ่งเฉียงๆเงี้ยเราเอาเป้าไว้ตรงใต้เท้าเขาทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำให้ดูนะอ่านี่นะครับ ดูนะดูนะวิ่งเฉียง ดูนะวิ่งเฉียงนะ งัดงัดแบบงัดสุดจอทุกคนงัดขึ้นไปเลยอ่ะ ไม่งงนะไม่งงนะมันอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ผมก็ทำอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ อ่า มาอีกแล้วครับ ทุกคนมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ชุดตึงชุดตึง ดูนะดูนะ เอาเป้าไว้ประมาณแบบเหนือหัวเขาก็ได้นะครับ ถ้าระยะแบบว่าเราคิดว่าเราทำได้อะไรเงี้ย เป้าแบบเหนือหัวเขาหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะดันมาหาผมละสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เฉียง เฉียงฮะเฉียงเฉียงฮะ ติดหัว ติดหัว ไม่ตายไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ตายไม่เป็นไรครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เน้นชัวร์นะครับ เน้นชัวร์นะครับ เน้นชัวร์นะทุกคนนะฆ่าศัตรูอย่างไรให้ไวนะครับ เราต้องเน้นชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราต้องลากหัวต้องหัวให้สุดเกมนะครับสำหรับในมือถือแล้วเนี่ย หัวบางคนก็แบบหัวคมคมจัดเลยนะครับเฮ้ยโดนหลังว่าโดนหลังว่าโอ้โหเกินไป มาแล้วเข้ามาชาร์จผมแล้วเข้ามาชาร์จเราแล้วเข้ามาชาร์จเราแล้ว คืออะไรวะ เฮ้ยผมโดนหลังอีกทุกคนจะตายละจะตายละใกล้ตายละผมอะ เฮ้ยเกินไป มาแล้วทุกคน ไปละกู โอ้โหไอพวกนี้แม่งเถื่อนจริงนะทุกคนนะ โอ้ยเกือบตาย จำเป็นต้องอัดตัวนะทุกคนนะไม่จำเป็นว่าต้องเน้นหัวตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่เราจะตายหรือว่าแรงตกอะไรเงี้ยมันเสี่ยงมากๆเลยนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะครับ มีตัวมาอีกแล้ว หรือเปล่าวะ มันมีพาร์ทมากก็บอกเดียว อ้าวดูดิข้างหลังเข้า ตอนเนี้ยเอาเอาตรงๆนะผมบอกเลยนะโดนผมผมจัดเลยตอนเนี้ย ไปก่อนครับไปก่อนครับไปก่อนครับเดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย เมื่อกี้ผมโดนหลังเข้ามาอ่ะนี่ไง นี่ครับลากหัว กลัวไหม เดี๋ยวผมจะสโลว์ภาพให้ดูนะครับว่าลาก ลากหัวยังไง ผมอัดหัวอีกทุกคนเอาเป้าไว้ใต้เท้าแล้วก็ลากขึ้นอย่างเงี้ยลากขึ้นไวๆอ่ะ ลากขึ้นไวๆอ่ะทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ผมมั่นใจในฝีมือทุกคนนะครับว่าทุกคนทำได้แน่นอน ผมเน้นนะผมจะบอกว่าเน้นย้ำเป็นที่ scope สองมากกว่านะครับ scope สองเป็น scope ที่แบบว่าดึงโคตรโคตรจะง่ายอะทุกคน ตอนนี้อีกจะอยากจะมีเรื่องกับผมนะตัวเนี้ย คือมุมแบบมุมบนบ้านพีกอะไรเงี้ยมันยิงยากนะครับทุกคน เฮ้ยนู่นนู่นนู่นเขาโดดลงไปละเขาโดดลงไปละ แหมมาหาทำเป็นวิ่งมาหาทำเป็นวิ่ง หัวถามว่าคมไหมคมอยู่นะครับ นี่ครับ อ่ะเป้าไว้เหนือหัวแบบเล็งรอเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราได้มากี่หัวแล้วก็ไม่รู้นะครับ มีลูกซองเขาจะหนี เอ็ม พี ศูนย์ทำไมอ่ะเอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหจบละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาคนต่อไปเลยนะครับอีสติมาสเต็ปเกิดอะทุกคนสติมาสเต็ปเกิดนะจำไว้นะ ก็แบบว่า ผมก็ลากหัวไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแต่ก็อยากจะมาอธิบายความรู้ให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกันนะครับว่าเออลากหัวมันลากยังไงมันลากปืนอะไรได้เปล่าอะไรเงี้ยปืนอันไหนลากได้อันนี้คือปืนที่ผมว่าลากยากสุดแล้วนะ เอ เค อ่ะคือเป้าเวลาเวลายิงอ่ะทุกคนเวลายิงอ่ะเป้ามันจะสายเว้ยดูดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเป้ามันสายๆไหม กระสุนไหม กระสุนมันสายไหมนั่นแหละ มันเป็นปืนที่ลากโคตรยากเลยเว้ยเอาจริงๆอ่ะ แล้วก็ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า อ่ะผมจะมาสอนแบบเทคนิคเกือบทั้งหมดในเกมเลยนะครับเหลี่ยมเทพทุกคนเหลี่ยมเทพเนี่ยผมไปดูพี่อ่า พี่อะไรวะที่พี่สำนักหมีอ่ะสำนักหมีสำนักหมี gamer อะทุกคนทุกคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักผมก็ไม่รู้นะแล้วก็เทคนิคของพี่ห่อศพผมเอามาใช้รวมๆกันหมดเลยนะครับนี่ครับ <coughs> สมมติว่าศัตรูอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย เนี่ยตรงต้นไม้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วเราจะยิงเขาอ่ะสแนปอย่างเงี้ยออกไปอ่ะคือโผล่ทั้งตัวนะทุกคนนะออกไปคือโผล่ทั้งตัวแล้วออกไปเนี่ยเราตายแน่นอนนะครับ การจะยิงเขาได้ก็คือเอาเป้าวางไว้ตรงนี้นะครับเห็นจุดสีแดงๆตรงกลางตัวผมไหมข้างๆหูผมเนี่ย คือยิงไม่ได้นะครับทุกคนมันติดต้นไม้ ถ้าสมมติว่า มันติดต้นไม้เนี่ยเราต้องแบบว่าเราต้องถอยออกมานิดหนึ่งนะครับถอยออกมาถอยออกมาให้ให้เป้าตรงเนี้ยมันหายไปแล้วก็เล็งใหม่ ขยับค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับค่อยๆขยับนิดนึงนิดนึงแล้วก็เล็งใหม่ เล็งใหม่ขยับขยับขยับให้ต้นไม้มันบังเราอะทุกคน เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ยิงเห็นไหมทะลุทะลุนะทะลุต้นไม้นะทะลุต้นไม้นะครับ อ่าแนะนำเป็น snap แบบ snap ฝั่งขวามากกว่านะครับไม่แนะนำ snap ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่ามันจะเป้าคือเอาง่ายเนี่ยมันจะวิ่งแล้วมันเป้ามันอยู่ตรงกลางจอใช่ไหมตัวละครเราอยู่ตรงฝั่งซ้ายไง มันจะยิงยากนะครับทุกคนบางคนอาจจะคมกว่าผมก็มีนะครับก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผม อ่าเทคนิคยิงลูกซองเออเดี๋ยวรอรอเจอแบบระยะประชิดก่อนเดี๋ยวจะสอนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เออประมาณนี้แหละนะครับทุกคนแล้วใครโทรมาวะ อ่ะมาต่อทุกคนเมื่อกี้รู้สึกว่าพ่อผมน่าจะโทรมานะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นคนขับรถมาผมไม่กล้าวิ่งไปบวกเลยนะครับเพราะว่าเออมันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่นะครับมีพ่อโทรมานะครับเมื่อกี้พ่อโทรมาอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนเลยนะครับ ทักษะการเหลี่ยมเทพเออทักษะการเหลี่ยมเทพมากกว่า เน้นเหลี่ยมเทพนะครับเหลี่ยมเทพก็คือการใช้ต้นไม้พวกเนี้ย การใช้ต้นไม้พวกเนี้ยเป็นที่กำบังเรานะครับเมื่อเราแบบว่าไม่มีไอ้วอลอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราอยู่ตรงนี้เขาอยู่ข้างบนนู่นยิงได้ไหมยิงได้นะครับเขาต้องโผล่มาตรงนี้เท่านั้น นะครับผมเทคนิคของเกมมีเยอะแยะนะครับ ทั้งสอนการปาระเบิดสูตรหรือว่า วิ่งวิ่งหลบระเบิดสูตรยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับผมการดูว่าเออมันไม่ได้มาแค่วันนี้ผมไม่ได้มาแค่สอนลากหัวอย่างเดียวนะ อืมเรามาสอนวางเป้าด้วยการวางเป้าการปรับปุ่มเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยปุ่มที่แบบเรายิงยิงขวาเนี่ยเออมันยิงยังไงวะ มันต้องเอาปุ่มเอาเป้าอะไรวางไว้ตรงไหนกดเป้ากดปุ่มไม่โดนเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมกดปุ่มไม่โดนทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าแก้ยังไงกดปุ่มไม่โดนกดปุ่มเวลาชาร์จวิ่งยิงชาร์จอะไรกดปุ่มไม่โดนเอออะไรเงี้ยมันก็จะมีหมดนะครับ เออประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับว่า เออการ snap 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 เออว่าด้วยเรื่องของ snap snap ลากหัว snap อัดตัว snap ยิง snap จุกอะไรก็มีหมดนะครับ ก็ถามว่าผมทำได้ไหมก็ได้อยู่นะครับ สะกิดเข้าไปก่อนหนึ่งทีทุกคนขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับโอเคนะแถวเนี้ยบอกเลยเดอะฟาสแม่งโคตรเถื่อนนะแถวเนี้ย ดูจากเสียงท่อแม่งน่ากลัวจัดอะ เอาละครับเขาเขายิงกันทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเลยนี่นะครับการยิงระยะไกลๆนะลากหัวนะดูนะดูนะเอาเป้าไว้ต่ำๆอย่างนี้นะ นี่ครับเอาเป้าไว้ต่ำๆนะ โอ้ย เนี่ยเอาเป้าไว้ต่ำๆมาทุกคนแล้วก็ลากเฉียงๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย ถามว่ากลัวใครไหมไม่ก็ก็ก็ไม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนะเอาเป้าไว้ต่ำๆเป้าไว้ต่ำๆพยายามดึงครับ พยายามดึงนะครับพยายามดึงพยายามดึงเอานะครับผมผมก็ลากไม่ค่อยแบบติดเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ก็ลากได้อยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย ดูนะ ดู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 ว่าหัวเข้าไปทางฝั่งนู้นนะครับหัวเข้าไปฝั่งนู้นนะเราก็ลากหัวตามหัวเข้าไป อ่ะ ลากตามหัวเข้าไปนะครับหัวเข้าไปฝั่งไหนเราก็ลากไปฝั่งนั้นแหละนะครับเออเอาวางวางเป้าดีๆนะครับนิ่งๆนะครับ วางเป้าดีๆนิ่งๆนะครับแล้วก็ลากไปเลย อันนี้อันนี้หุ่นกูนี่วะ เนี่ยเอาเป้าวางสมมติว่าศัตรูมันยิงไปฝั่งนู้นอ่ะแล้วก็ยิงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเจออีกตัวแล้วครับอยู่ตรงเนินนะครับทุกคน วิ่งมาอย่างงี้ก็หัวแตกเลยครับ เนี่ยอัดตัวไปเลยทุกคน อัดตัวไปเลยอัดตัวเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็ไม่ตายเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ ดูนะดูนะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่รู้สึกเหมือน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 คมอ่ะเหมือนคมอ่ะ กันไอ้เลยครับจังหวะเนี้ย น่ะเขากลัวเรานะเขาหวั่นเรานะแล้วเขาหวั่นเรานะแล้วตอนเนี้ยเห็นไหมเขาก็อัดตัวเป็นนะครับเขาอัดตัวมา ตอนนี้เราใช้เหลี่ยมเทพนะครับทุกคนดูว่าเขาจะออกฝั่งไหนนะ เราใช้เหลี่ยมเทพใช้เหลี่ยมเทพนะครับทุกคน ต้องใช้เหลี่ยมเทพนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นพันยาดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับนั่นไงรถมาอีกละบินมาแล้วรถบินมาแล้วครับ เหลี่ยมเทพนะครับต้องใช้เหลี่ยมเทพให้เป็นการตั้งไอวอลอีกเออตั้งไอวอลอีกยังไม่ได้สอนเลย ไปเราเรากลัวข้างในไหมเราเอาหลังให้จบ เรากลัวข้างหน้าเราต้องเอาหลังให้จบนะครับจำไว้กลัวข้างหน้าเราเอาหลังให้จบก่อนนะครับ ถ้าเราแบบเริ่มรู้สึกว่าเออสู้สู้ไม่ไหวละสู้ข้างหน้าไม่ไหวละต้องไปเอาหลังให้จบก่อนนะครับ อีกตัวอยู่ไหนวะ ไอ้วอลหมดแล้วครับตอนนี้ ต้องค่อยๆเล่นนะครับนี่ใช้เหลี่ยมแบบที่กำบังอะไรเงี้ยหลบไปก่อนนะครับเห็นไหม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  บนบ้านนะครับบนบ้าน พันยาไปครับ นู่นนู่นนู่นขวามาขวามาสโคปตอนพันยาก็ทำได้เหมือนกันนะทุกคนนะ ตายแล้วผมอ่ะอ่าเรียบร้อยฮะไม่มีไอวอลนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะถ้าดูคลิปจบก็ ดีเลยอ่ะเออรักรักทุกคนเลยนะครับรักคนดูทุกคนเลยนะ ก็จบคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนอะไร ติดตามไว้นะครับ